Looks like the mission area is yours to capture now.
โอ้ยเหี้ยไอ้พวกหนีกำแพง
Battlefield medicine. Take this! That's the boost I needed. I'm hunkering down. Justice! Like lightning!
โอ้โหโดนกัปตันอเมริกา ถ้าโดนกัปตันอเมริกากันหมดไง อ้าวแล้วไงกูมีโล่อะแล้วทำไงทีเนี้ย
เฮ้ย
อ้าวเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเชี่ยแม่ง เอ้ย
เฮ้ยสตาร์
เชี่ยก็เท่เลยเฮีย
สตาร์ก็สตาร์ถือว่า
เฮ้ยเฮ้ยนี่มาอยู่กับกูเนี่ย กูตาย
ไม่ตายไม่ตายโอ้โหไม่ไม่ทันวะ
เออ โหโลมึงกันเลเซอร์ทำไมไม่ได้วะ จะกันได้วะ
กันได้เทแหละว่ากูกัปตันอเมริกาไงมันจะกันไม่ได้ได้ไงวะ ไม่มีเหตุผลแล้วตอนเนี้ยรู้แค่กูกูกัปตันอเมริกาก็พอไป
โย
อ้าวไม่โดนใครเลย
โลมึงกันได้ไหม
อะไรนะ
มึงไม่ลองใช้โล่กันดูว่าทางนั้นอ่ะ
กันอะไรเคียวเคียวกูไม่ ว่าไม่น่ากันได้หรอ
Let them take it. We can uh, regroup.
เออ โหแม่งเลย ไม่ถึงไอรอนแมน
โหนี่กูแบบอยู่รอดมามันแบบแทบไม่ตายเลยใช่ไหม
โอ้โห
เอ้ยเฮียแล้วกัปตันกูแม่งบอกว่า don't make me do this Tony แบบตั้งค่าไอรอนแมนเมื่อกี้
เฮีย
เฮีย ร้อยกูเลต
จนไม่มีดูดิสแต่ว่าทำไปแล้ว เฮ้ยอันน่ะ เฮ้ยแม็กซิมัมพอล
เฮ้ย โอ้โหโทษทีว่ะแม่งไม่ได้อยู่ใน position ที่กันได้
เฮ้ยปีชาบินไปเก็บเลือดเลย
มึงกลัวกูไงไอ้โทนี่
โอ้
Both healers are dead. You can fall back, guys. Thor and uh, Cap, you can fall back.
เฮ้ย อะไรกูยังอยู่ไอ้เหี้ยกูอะไม่ตาย โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง กูอะกัปตันอเมริกานักคัดไอ้เหี้ย มันคงงงไอ้เหี้ยกัปตันที่นี่ไม่ตายสักทีก็กูกัปตันอเมริกาไงตายได้ไง มี <laughs> เหตุผลมันมีแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เอ้ย อ้าวโดนอมอีกแล้ว ไม่รู้อมมาเลยเลย
I'm taking them.
เอ้ยสวย โอ้ชนะเลยเนี่ย
อ้าวหมดเลย
Iron Man and Solo dead. Please uh, go for site. Go for site hole. Nice.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
โอ้โหมันเป็นไงมันยึดไม่ได้เพราะ อะไรเพราะกู
We won, we won.